ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัย อันมีพระบรมสารีริกธาตุ เป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญศรัทธา สัมมาปฏิบัติไปยังคณะครูบาอาจารย์ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟัง ธรรมะมีสติอันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน วันนี้ก็เดินทางมาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรมจาก แนวทางของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอีกเช่นเคย ทางเฟซบุ๊กไลฟ์สดของทางวัดทอง วิทยาราม สำนักปฏิบัติธรรมป่าธรรมชาติ ในช่วงเช้าของวันที่ 12 เดือน พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2564 วันนี้เป็นวันพุธ นะวันนี้เราก็มาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการ ฝึกหัดปฏิบัติธรรมกันนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ นะพื้นฐานของการปฏิบัตินะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในหลักปฏิบัตินะก็จะบอกหรือว่าแม้แต่ในเวลาที่เราทำบุญ นะเราก็จะมีการสมาทานศีล มีการให้ทาน มีการภาวนา ฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงความบริสุทธิ์ของเรื่องของศีล เรียกว่าศีลวิสุทธิ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคได้อธิบายเรื่องความบริสุทธิ์แห่งศีลไว้ โดยในเป็นต้นว่าศีลวิสุทธินามะ สุปริสุทธังปาติโมกขสังวราธิ จตุทิสังสีลัง ศีลห้าประเภทที่มีปาติโมกขสังวรศีล เป็นต้นเป็นประธาน ที่บุคคลรักษาให้บริสุทธิ์แล้วเรียกว่าศีลวิสุทธิ ศีลวิสุทธินี้ศีลวิสุทธินี้ท่านจำแนกออกเป็นสองประเภท คือศีล ลวิสุทธิสำหรับพระสงฆ์และก็ศีลวิสุทธิสำหรับคฤหัสถ์ญาติโยม ศีลวิสุทธิสำหรับพระสงฆ์นั้นท่านก็จำแนกไว้ เป็นศีล สำหรับพระสงฆ์นั้นมีความสลับซับซ้อนมาก จึงขอกล่าวโดยเพียงย่อๆดังต่อไปนี้ ผู้ที่เป็นบรรพชิตควรรักษาศีลสี่ประเภทนี้ 1. ปาติโมกขสังวรศีล ศีลสังวรในพระวินัย 2. อินทรีย์สังวรศีล ศีลสังวรในอินทรีย์ห้า 3. อาชีวปาริสุทธิศีล ศีลสังวรในการเลี้ยงชีวิต ในการอาศัยปัจจัยสี่ ให้บริสุทธิ์ 4. ปัจจยสันนิสิตศีล ศีลสังวรในการใช้สอยจตุปัจจัยต่างๆ คราวนี้เราก็มาลงรายละเอียดว่า ปาติโมกขสังวรศีลนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ในคำว่าศีลนี้ ก็คือการสำรวมจากสิ่งที่ควรสำรวม การงดเว้นจากสิ่งที่ควรงดเว้น มีผลานิสงส์ก็คือ ความสามารถ อย่างผู้ที่รักษาไม่ให้ตกไปสู่ อบายทุกข์ ส่วนลักษณะของการรักษาศีล ให้ทราบตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า อนุมัตเตสุวัชเชสุภยทัสสาวีสมาทายะ สิกขติ สิกขาปเทสุ ภิกษุ ควรเกรงกลัวต่อโทษความผิดแม้มีประมาณเล็กน้อย พึงศึกษาโดยสมาทานในสิกขาทั้งหลาย ดังนั้น ขึ้นชื่อว่าบรรพชิตหรือภิกษุแล้วควรจะระลึกอยู่เสมอว่าเราไม่ควรประมาทอาบัติที่มีโทษเพียงเล็กๆน้อยๆเช่นทุกกฎ ทุพภาสิต ว่าจะไม่ทำให้ไปสู่อบายภูมิได้ ควรสำรวมในวินัยหลีกเลี่ยงเหตุที่จะไม่ต้องอาบัติ และหากรู้ว่าตนเองต้องอาบัติอะไรก็ให้รีบแสดงอาบัตินั้นๆเสีย เหมือนกับที่คนเอามือไปจับถ่านไฟ แล้วรีบปล่อยมือทันทีทันใดฉันใด ฉันนั้นนะ ถ้าต้องอาบัตินะก็ต้องรีบแสดง อาบัติ ถ้าต้องอาบัติปาราชิกก็ให้รีบแสดงอาบัติโดยการสึกจากความเป็นพระเสีย ถ้าต้อง อาบัติสังฆาทิเศษก็ให้รีบแสดงโดยการประพฤติ ปฏิบัติ ปริวาสมานัตถ้าต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตีก็ให้รีบแสดง โดยการสละสิ่งของต้องห้ามนั้นเสียก่อนแล้วค่อยกล่าว คำแสดงอาบัติแต่ถ้าต้องอาบัติปาจิตตีหรืออาบัติอื่นๆที่เหลือก็ให้รีบแสดง โดยกล่าวคำแสดงอาบัติได้เลย ก็การกระทำดังกล่าวนี้ท่านเรียกว่าปาติโมกขสังวรศีลของพระภิกษุ อันหนึ่งเนื่องจากอินทรีย์สังวรศีลมีเนื้อหากว้างมากจึงขอยกไปกล่าวตอนท้าย นะอันนี้ในส่วนของศีล ที่เป็น ปาติโมกขสังวรศีล ในส่วนอาชีวปริสุทธิศีล อาชีวปริสุทธิศีลหมายถึงการแสวงหาปัจจัยสี่ ที่มีจีวร อาหารบิณฑบาตเป็นต้นมาใช้สอยโดยให้ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย เป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้เป็นผู้บริสุทธิ์ในการเลี้ยงชีวิตหรือการประกอบอาชีพ โดยองค์ธรรมแล้วหมายเอาปัจจยปริเยสนา วายาโมนะ ความเพียรในการแสวงหาปัจจัยในวิสุทธิมรรคท่านได้อธิบายความเกี่ยวกับ การแสวงหาปัจจัยโดยไม่ถูก ต้องไว้โดยพิสดารผู้ใคร่รู้พึง แลดูณที่นี้เถิดนะ สำหรับพระภิกษุผู้แสวงหาปัจจัยสี่โดยไม่ถูกต้องต่อพระธรรมวินัยนั้นในทางพระวินัยบัญญัติได้วางโทษ ไว้ถึงขั้นปาราชิกนะคือหมายความว่าผู้กระทำนั้นต้องอาจต้องอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนับตั้งแต่ทุกกฎทุลใจสังฆาทิเศษถึงปาราชิกได้ แต่ตามประวัติโดยส่วนมากแล้วจะต้องอาบัติทุกกฎสำหรับ การใช้สอยปัจจัย หามาได้โดยไม่ชอบนั้น เห็นด้วย เห็นท่านปรับอาบัติทุกกฎเสียก่อนเป็นส่วนใหญ่ถ้าพระภิกษุต้องอาบัติตามที่ว่ามานี้ย่อมทำให้ปาฏิโมกขสังวรศีลขาดไป จึงจะเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงสุคติภูมิและการบรรลุมรรคผลนิพพาน แต่เมื่อต้องอาบัติแล้วหากได้ทำการเยียวยารักษา อาบัติตามวิธีที่กล่าวแล้วข้างต้นศีลข้อนี้ก็จะล่วงละเมิดก็จะกลับมาบริสุทธิ์เหมือนเดิม ย่อมสามารถเป็นพื้นฐานของการบรรลุมรรคผลนิพพานได้ จึงควรที่ภิกษุต้องให้ความสำคัญ ต่ออาชีวปาริสุทธิศีลนี้ด้วย ส่วนปัจจยสันนิสิตศีล หมายถึง ศีลที่พิจารณาโดยอุบายอันถูกต้อง ซึ่งเหตุผลในการใช้สอยปัจจัยสี่อันได้แก่เครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ไม่ว่าเมื่อใดก็ตามก่อนที่ภิกษุจะใช้สองสิ่งเหล่านี้จะต้องพิจารณาเหตุผลของการใช้สอยให้ถี่ถ้วนเสียก่อน จึงจะถือได้ว่าเป็นปัจ จยนิสิตศีลเช่นในการฉันอาหารบิณฑบาตภิกษุจะต้องพิจารณาเหตุของการฉันในทุกๆคำข้าวทีเดียว ซึ่งถ้าลืมพิจารณาในขั้นตอนไหนท่านอรรถกถาจารย์แนะนำ ว่าควรให้พิจารณาภายในวันนั้น ในช่วงใดช่วงหนึ่งแต่ไม่เกินรุ่งอรุณของวันใหม่ หากขืนปล่อยไว้ โดยไม่ได้พิจารณาก็จะ กระทั่งถึงรุ่งอรุณวันใหม่ ก็ถือว่าการบริโภคใช้สอยนั้นไม่บริสุทธิ์ เป็นเหมือนกับการกู้ยืมหนี้สินของผู้อื่นมาใช้สอย โดยตาม เรียกตามภาษามคธว่าอินปริโภคะ คำว่าอินปริโภคะในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าภิกษุต้องใช้สอยปัจจัยจะต้อง ตามไปใช้หนี้ แก่ท่าน แก่ทานบดีผู้ถวายทานในภพหน้าแต่แท้ที่จริงแล้วคำนี้เป็นเพียงอุปมา โดยอาศัยลักษณะที่คล้ายคลึงกันดังต่อไปนี้ ธรรมดาท่านที่ ทานที่บุคคลถวายแด่ภิกษุสงฆ์ผู้มีศีลบริสุทธิ์ย่อมได้อานิสงส์ ผลานิสงส์ได้โดยสมบูรณ์ เพราะถือว่าเป็นทานที่บริสุทธิ์ ทักษิณาบริสุทธิ์ฝ่ายทางฝ่ายผู้รับทาน แต่ในกรณีที่ภิกษุรับทานนั้นมาแล้วใช้สอยหรือบริโภคโดยไม่ได้พิจารณา ซึ่งเหตุผลของการใช้สอย ทักษิณาบริสุทธิ์ทางฝ่ายผู้รับก็เสียไป นะ ทางดังกล่าวนะ ย่อมไม่สามารถให้ผลานิสงส์ทานดังกล่าวย่อมไม่สามารถให้ผลานิสงส์ ได้เต็มที่แก่ผู้ที่ถวายทาน การถวายทานของเขาจึงเปรียบเหมือนกับการขายของโดยไม่ได้รับเงินสด นะส่วน ทางด้านภิกษุผู้รับทานแล้ว ใช้สอยโดยไม่พิจารณาก็ถือว่าไม่สามารถยังผลานิสงส์ของทาน ผู้ให้บริบูรณ์เต็มที่แก่ทานบดีผู้ให้ทาน ดังนั้นการใช้สอยของภิกษุนั้นจึงต้องเปรียบเหมือนผู้ยืมหนี้นะ หรือผู้ซื้อสินค้าโดย สินเชื่อ ในการซื้อขายนั้นโดยทั่วไปแล้วการซื้อขายด้วยเงินสดจะก่อประโยชน์มากกว่าซื้อขายด้วยการเชื่อหรือเงินผ่อน ด้วยเหตุนี้พระตถาจารย์จึงได้ใช้คำว่าอินทปริโภคะมาเปรียบเทียบโดยเน้นความเสียหายของ ผลานิสงส์ที่ทานบดีจะพึงได้รับเป็นหลักในการเปรียบเทียบ สมดังที่ปรากฏในคัมภีร์วิสุทธิมรรคมหาฎีกาได้กล่าวไว้ว่า อินะวเสนะปริโภโค อิระปริโภโค ปฏิคาหกะ โทหกะโต ทักขินาวิสุทธิยา อภาวะโต อินัง คหันตวาปริโภโค วิยาติอัตโถ ปริโภโคการบริโภคใช้สอย อินวเสนะโดยความเป็นหนี้ อินะปริโภโคเรียกว่าเป็น อินะปริโภโคอิติอัตโถหมายความว่า อินังคหิตวาปริโภโควิยะ เป็น เหมือนกับการบริโภคใช้สอยโดยการถือเอาหนี้ ทักขินาวิสุทธิยาเพราะความไม่มี ทักษิณาบริสุทธิ์ ปฏิ คาหกะโต ทางฝ่ายของผู้รับหนี้ อันหนึ่งในคัมภีร์วิสุทธิมรรคมหาฎีกาหน้าที่74นี่เอง แม้ระบุไว้อย่างนี้ว่า ยถาอินายิโก อัตโนลุกิยา คันตุนะละพติ เอวังอินะปริ โภคยุตโตโลกะโต นิสริตุ นะละพติ เหมือนกับว่าคนติดหนี้ย่อมไม่ได้ประโยชน์ที่จะไปตามความพอใจของตนได้ฉันใด ภิกษุผู้ประกอบด้วยการใช้สอยแบบ อินะปริโภคะก็ย่อมไม่ได้เพื่อจะหลุดพ้นจากโลกฉันนั้นดังนี้ นะอันนี้ก็เป็น คำอธิบายเพิ่มเติมนะ นอกจากนั้นก็ยังมีความอธิบายข้อความต่อไปว่าเมื่อภิกษุบริโภคปัจจัยสี่โดยขาดการพิจารณา แล้วก็ย่อมเกิดกิเลสความยึดติดในปัจจัยดังกล่าวกิเลส ความยึดติดนี้แหละที่เป็นตัวการให้ภิกษุเข้าถึง ทุกขติ แต่ไม่ได้หมายความว่าภิกษุนั้นทำกาละไปแล้วจะต้อง มาคอยรับใช้เจ้าหนี้เหมือนอย่างที่ทั่วๆไปเข้าใจ กันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ใคร่ขอยกเรื่องของพระติสสะ สมัยพระพุทธกาลจากคัมภีร์ธรรมปาฐกถามาเล่าสู่กันฟังดังนี้ พระติสสะมีความคลั่งไคล้ยึดติดในจีวรของตนมาก ครั้นมรณภาพจึงไปบังเกิดเป็นเลนเล็กๆเกาะอยู่ที่จีวรของตัวเองนั่นเอง ครั้นเมื่อภิกษุสงฆ์จะทำการแบ่งทรัพย์สินของภิกษุผู้ทำกาละแล้ว ตัวเลนนั้นก็วิ่งพล่านไปมาตามจีวรปากก็ร้องตะโกนว่าอย่าแย่งจีวรฉันเลยอย่าแย่งจีวรฉันเลย แม้จะเป็นเสียงของสัตว์เดรัจฉานที่เล็กมากแต่พระองค์ก็ทรงได้ยินด้วยพระโสตทิพย์ และก็ทรงทราบว่าหากมีการแบ่งจีวรติสสะก็จะล่วงละเมิดต่อภิกษุ จึงจะทำให้เธอตกนรกดังนั้นทรงมีพระกรุณาต่อพระติสสะผู้ตายไปแล้วไปบังเกิดเป็นเลน โดยตรงเสด็จมาที่หมู่ภิกษุที่จะทำการแบ่งจีวร เพื่อทรงห้ามไม่ให้ทำการแบ่งจีวรภายใน7 วัน จึงทรงห้ามเช่นนี้ เพราะทรงเห็นว่าพระติสสะรูปนี้ จะจุติจากภพนี้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิตในวันที่7นับแต่วันที่ตายไปแล้วดังนั้น จึงต้องอนุญาตให้แบ่งหลังจาก7 วัน จะเห็นว่าหากพระติสสะ ผู้ซึ่งใช้สอยปัจจัย โดยขาดสติไม่มีความยึดติดอยู่ในจีวรแล้วเธอย่อมมีสิทธิ์ไปบังเกิดเป็น เทพชั้นดุสิตได้โดยตรงและ หากพระองค์ไม่ได้ทรงเสด็จมาห้ามเพื่อไม่ให้การ แจกแบ่งจีวรของเธอแล้วแล้วก็ อำนาจของความยึดติดจะส่งผลให้เธอล่วงละเมิดต่อภิกษุสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นเหตุผลให้เธอตกนรกหนักลงไปอีก นอกจากเป็นเดรัจฉานเป็นเลนไม่พอนะจะตกนรกอีกเพราะว่าไป ยึดติดแล้วก็ในสิ่งที่จะเป็นเหตุให้ไปกล่าวโทษต่อองค์พระอรหันต์ทั้งหลายที่กำลัง รับทานอยู่ในขณะนั้น ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในธรรมบทว่า อะยะสาวะ มะลัง สมุตถิตังตะตุถายะ ตะเมวะขายติเอวัง อติโลจนะ จารีนังนะสานิกัมมานินยันติทุกขติง มะลังวะเหมือนสนิม อายสาสมุตถิตังที่เกาะจับเหล็ก ตาตุถายะ ก็เมื่อสนิมที่เกิดแต่เหล็กนั้นขายติ ย่อมกัดกร่อน ตะเมวะซึ่งเหล็กนั้นนั่นแหละ กัมมานิกรรมคือการกระทำการยึดติดเป็นต้นสานิที่เป็นของตนนยันติย่อมนำไปอติโลจนะจารินัง ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติล่วงละเมิดต่อปัญญาเครื่องพิจารณาหรือซึ่งบุคคลผู้ใช้สอยปัจจัย โดยขาดการพิจารณาทุกขติงสู่ทุกขติเอวังฉะนั้น จากข้อความที่ปรากฏนั้นแสดงให้เราเห็นว่าการใช้สอย สิ่งของใดๆก็ตาม ควรจะพิจารณาให้มาก ก่อนที่จะเป็นเหตุให้เรา เสียผลประโยชน์นะเสียประโยชน์ตนแล้วก็ เป็นเหตุให้ เกิดความเดือดร้อนอย่าง มากยิ่งขึ้นนะในเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการใช้สอย ปัจจัยที่ว่ามาเนี่ยนะเรามองในแง่ของธรรมะเราเห็นว่าพระพุทธองค์นั้นทรงมีคุณูปการ กับ ทั้งพระภิกษุและก็ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ ในการใช้สอยจีวรเป็นอย่างดี หรือว่าใช้สอยปัจจัยสี่นะ ฉะนั้นเราในฐานะ ผู้เป็น ผู้ใช้สอยปัจจัย ต่างๆก็ควรจะคำนึงอันนี้ไม่ใช่เฉพาะพระนะ รวมไปถึง แม่ชีด้วยรวมไปถึงญาติโยมด้วยนะ ฉะนั้นผู้หวังความเจริญ ในการประพฤติปฏิบัติ ก็ควรจะได้รับประโยชน์ในสิ่งเหล่านี้ หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อคิดสะกิดใจ ให้เราไม่ประมาทในการ ใช้สอย ปัจจัยสี่นะในส่วนต่างๆวันนี้ก็นำมาเล่าสู่พวกเราฟัง ในคัมภีร์ อันเป็นข้อแสดงยืนยันหลักฐาน ในการเป็นผู้ไม่ประมาทในการ อยู่ในเพศของ บรรพชิตนะของนักบวชของผู้ปฏิบัติธรรม นะก็เป็นสิ่งที่ ต้องพิจารณา ต่อไปก็ตั้งใจภาวนาก่อนสักครู่เอาบุญใจ ก่อนที่เราจะแผ่เมตตากัน พอสมควรแก่เวลา ความรู้สึกตัวน้อมกายน้อมใจ แผ่เมตตาร่วมกัน อหังสุขิโตโหมิ
อหังสุขิโต
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามี
ปราศจากเวรภัย
ปราศจากเวร
อุปสรรค อันตรายใดๆบริหารตน
อันตราย บริหารตน
ให้มีความสุข
ให้มีความ
โดยอำนาจบุญกุศลนี้
ด้วยอำนาจบุญกุศล
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี
ได้พบกัลยาณมิตร
ที่มีสัมมาทิฏฐิ
ที่มีสมา
กัลยาณมิตรที่ดี
กัลยาณ
ที่คบหากันอยู่แล้ว
คบ
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความ
ด้วยการเจริญสติ
ด้วยการเจริญสติ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ดำรงธาตุขันธ์
ดำรงธาตุ
ให้เป็นไปได้ด้วยดี
ให้เป็นไปได้
ในอิริยาบถน้อยใหญ่
ในอิริยาบถน้อยใหญ่
อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุข
ด้วยการเจริญสติ
ด้วยการเจริญสติ
ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ
ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้า
มีกัลยาณมิตรที่ดี
มีกัลยาณมิตรที่ดี
อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล
อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล
สนับสนุนส่งเสริม
สนับสนุนส่งเสริม
ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่ยังไม่เกิด
ที่ยังไม่เกิด
จากทิศทั้งหลาย
จากทิศทั้งหลาย
ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ขอให้เจริญงอกงาม
ขอให้เจริญงอกงาม
เพื่อได้สร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความ
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทางโลกและทางธรรม
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำต่อกัน
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
ขอให้บุตรธิดา
ขอให้บุตรธิดาสามีภรรยา
สามีภรรยา ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
มีความกตัญญูกตเวที
มีความ
รู้หน้าที่
กตัญญู หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำต่อกัน
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทางโลกและทางธรรม
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ใน 31ภพภ
ในู 31ภพภูมิ
มิ มีความสุข
มีความสุข
ตามสมควรแก่อัตภาพของตน
ตามสมควรมีสภาพของตน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตอธิษฐานไว้
ตั้งจิตอธิษฐานไว้
ที่พระนิพพาน สาธุ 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 อนุโมทามิ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ